สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อตำถั่วอีกแล้วจ้าเพื่อนจ๋าตำถั่วกับ กึ๋นทอดกึ๋นหรือว่าเครื่องในทอดเพื่อนจ๋าเครื่องในไก่เด้อเพื่อนจ๋า ทอดนิดหน่อยเพื่อนไม่ทอดเยอะ ทอดตามกระเพาะอาหารของเราเพื่อนจ๋าไม่ได้กราบขอประทานอภัยเพื่อนด้วยค่ะที่ใช้มือเด้ออีดีอืมใช้มือมันอร่อยเด้อเพื่อนจ๋าแล้วก็รบกวนเพื่อนด้วยนะคะ กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปเด้อเพื่อนจ๋าสามปีแล้วเพื่อนโอ้ยเหงาเด้ อืม มาจานเพื่อนจ๋าช่วงนี้ก็ขอกำลังใจเพื่อนหน่อยเด้อ อาจจะกินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะอีเดีย อืม อืมตำถั่ว แซ่บ โอ้โห แล้วก็อาจจะแบบว่าใช้มือ ใช้มือเพื่อนอาจ เอฟ ซี บางคนอาจจะไม่ชอบว่าใช้มือกินอาหารดูแบบ ไม่ถูกหลักอนามัยแต่ว่า มันเป็นคนอีสานเพื่อนจ๋าเป็นคนอีสานแล้วแบบใช้มือมันแซ่บ อืม อีหลี อืม กึ๋นไก่ เพื่อนจ๋า มาเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กลับมากินด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้อแซ่บๆด้วยกันเด้อเพื่อน อ้าย อันนี้มะเขือขาวเด้อไม่ใช่ไข่ เหนียวหน่อย ข้างในไก่มันก็จะเหนียวด้วยเพื่อน อืม เหมือนเดิม ของพวกหลังบ้าน อืม ครับ ว้าย ที่สุดของแจ้ ถือสาเดิมเหมือนเลย อืม ไม้สีเหลือง เอ้ย อืม กระถิน ช่วงนี้ก็เซ็งๆหน่อย ช่วงนี้ก็เซ็งๆหน่อยเพื่อน สั่งไมค์มา ไม่ได้ดั่งใจซักอย่าง สั่งไมค์ลอยมาเพื่อน สั่งไมค์มา กับบ่ดัง เสียงแตกโคบๆอยู่ บ่มีเงินซื้อเพื่อนจ้ะ บ่มีเงินซื้ออันไม่ไม่ไม่บลูทูธเอ่อสามสี่พัน จะรีบตุนเนาะ น่าสงสาร คุณใหญ่ถึงเลยรางวัลที่หนึ่งเด้อ ซื้อแม่ได้สิบอันหนึ่ง ว่าคันหัว เพื่อน คันหงอก หงอกหงอกขึ้น เฒ่าแล้วเนาะ แก่แล้วก็หงอกก็ขึ้นธรรมดา อืม อืม ถั่วขาว โอ้ย อืม อืม จะลิ้นเจ้าของ แซ่บคัก อืมบ่เข้า เฮ้ย กัดลิ้นตัวเองจ้า แซ่บคักหลาย อืมมากระถิน เม็ดกระถิน อันนี้ยอด หลังบ้าน ผักไม่ต้องซื้อ มะเขือเทศซื้อ มะนาวซื้อ แคบหมูเพื่อน ดูสิจะเหนียวไหม เหนียวเหมือนหนังกระติกไหมเพื่อน โอ้โห อือหือ จบเลย เพื่อนจ๊ะกินไม่ได้เหนียว ฟังเสียงเยอะฟังเสียง โอ้ยให้หมากิน ไอ้หมัวโซดาไปเลยอุ้ยเหนียวคัก ฮะ ไอ้ถึงก็ไม่กินเหรอ โอ้ย หม้อ อ้าวไหนวะ เหนียวมาก เหนียวจริงๆ เหนียวกว่าหนังกระติกอีก โอ้ยเอาไป ลมมันเข่าเหมือนจ้าถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาทเด้อเพื่อน เมาส์มอยเรื่องใหม่ อุตส่าห์ตั้งใจมากเลยซื้อใหม่มาจะได้แบบ เสียงดังกวกๆเวลาหย่ำ สรุป ปันลงสีเขาโอ้ย ก็เลยเซ็ง เบื่อเพื่อน สามสิบพันก็ไม่กล้าซื้อก็ไม่กล้าซื้อเพื่อน ไม่กับยายแพงเปิด แบบย่างดีไหม ช่วงนี้กำลังหน้านาเดิมก่อนจ้ะ หน้านา โห ตำสพริกแห้งกับพริกดิบ ป้าต้องรีบชื่อบาทเนี่ย อืม ซดน้ำหน่อย โอ้ย มะเขือม่วง อืม อือหือ เผ็ดมาก เห็นพริกปะ พริกสดและพริกดิบ เอ้ย พริกสดและพริกดิบพริกสดและพริกแห้ง นั่งกินในบ้านก็เบื่อเพื่อน ว่าจะเปลี่ยนมุมเด้อ พอเปลี่ยนปุ๊บ แมลงวันแตกสวดๆอยู่โอ้ย ทั้งบ้าน ทั้งแมลงวันทั้งทั้งยุง ก็เลย มานั่งกิน ในบ้านคือเก่า โอ้ย เหนียว ตอนทอดใหม่ๆอ่ะ กำลังน่ากิน ทอดเสร็จ กว่าจะตั้งเวทีกว่าจะเตรียมของ เหี่ยวจ่อย จะไปต่อ หรือสิพ่อซ้ำนี่ เบื่อบางทีก็เบื่อเรื่องเพื่อน อืม อืม เอา แค่แหละ อืมเหนียวดี อืม เหนียวยิ่งกว่าหนังกระติก กินก็ได้โอ้ยแต่ว่าก็แซ่บ อืม ยุง เพื่อนจ๋า แซ่บแห้ง โอเค อิ่มไปเริ่มเพื่อนจ๋าไม่ไหวเผ็ดมาก ถ้ากินไม่สุภาพกินมาต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ไปกดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บเพื่อนเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ